อาหารที่เรา สั่งมานะคะก็ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เจอกับ Hazel Eye อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาทานบุฟเฟ่ต์นานาชาติที่สูงที่สุดในกรุงเทพค่ะ วันนี้เราอยู่ที่
ตึก Baiyoke สองครับ
ตึก Baiyoke Sky นะคะ ตึกไปหรือตึก Baiyoke สองนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไปเดินชมรอบๆ แล้วก็เดี๋ยวเรามีนัดทานเรามีดินเนอร์ช่วงห้าโมงเย็น ว่าแต่ว่ารอบนี้ค่ะ คือเราจองห้องที่พักไว้ด้วย เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูกันนะคะ ไปกันเลย ตอนนี้นะคะเราก็เช็คอินเรียบร้อยแล้ว ที่พักของเราอยู่ชั้นที่ ห้าสิบห้านะคะ ห้องศูนย์เก้า เราจะไปค่ะ ห้าสิบห้าค่ะ
อะไรครับ
ชั้นห้าสิบห้าค่ะ
ให้ขึ้นไฟสีเขียวแล้วค่อยกดชั้นนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ต้องเสียบบัตรก่อนนะคะ บัตรห้องพักของเรา เราจะพาทุกคนนะคะ มาดูภายในห้องนะคะ ห้องที่เรามาพักก็คือห้องพาโนรามาสวีทนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะพามาดูห้องน้ำกันก่อนเลย นี่ ห้องน้ำใหญ่นะอ้าว ห้องน้ำค่อนข้างกว้างเลยนะคะ โอ้ แล้วก็มีอ่างอาบน้ำตรงนี้ ตรงนี้เป็นอ่างอาบน้ำนะคะ แล้วก็ฝั่งโน้นเป็นอาบน้ำแบบว่าเป็นห้องอาบน้ำ ห้องน้ำกว้างนะ ถือว่ากว้างเลย นะคะ ข้างในก็จะมีห้องอาบน้ำ มีน้ำอุ่น น้ำเย็นนะคะ แล้วก็มีโซนล้างหน้าตรงนี้ เขามีกระจกให้ด้วยอ่ะ กระจกแต่งหน้านะคะสำหรับคุณผู้หญิง อูดีอ่ะ นี่นะคะ มีกระจกแต่งหน้าให้เราด้วย <laughs> อืม นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นกระจกแต่งหน้านะคะ ต่อไปก็จะเป็นฝั่งของตู้เย็น อันนี้นะคะเขาก็จะมีเขาเรียกเขาเป็นอะไรอ่ะ เป็น เป็น เป็นชา เป็น เป็นกาแฟนะคะ แล้วก็เป็นน้ำตาลนะคะ เป็นเครื่องดื่ม แล้วก็มีแก้วมาให้เราเลย ตรงนี้ก็เป็นตู้เย็น มีน้ำสองขวด มีน้ำสองขวด แล้วก็เป็นน้ำแข็งนะคะ นี่ น้ำแข็งให้เราด้วย สำหรับใครอยากจะดื่มอะไรก็คือสามารถ เอาน้ำแข็งอันนี้นะคะมากินได้เลย แล้วก็ จุดสำคัญ ที่สุดเลยของที่นี่ก็คือวิวที่สวยๆแบบนี้ค่ะทุกคน นี่ สวยมาก ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปทานอาหารแล้วนะคะ ตอนนี้ห้าโมงเย็นแล้ว เรามีดินเนอร์ช่วงห้าโมงนะคะ แต่ว่าเราอ่ะจะขึ้นไปชั้นที่ แปดสิบสี่ ก่อนเพื่อไปชมวิวเมือง เดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูกันค่ะ
ลูกค้าลองลองพื้นต่างระดับนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจะเป็นโต๊ะ ดับเบิลยู สอง
ขอบคุณค่ะ
ได้มาแล้ว
กุ้งสี่ตัว ไปวางก่อนเดี๋ยวจะไปเลือกอย่างอื่นต่อ คือถ้าใครชอบวิวสูงๆสวยๆก็คือแนะนำที่นี่เลยนะคะ เพราะว่าวิวสวยมาก แล้วก็ บุฟเฟ่คือคุ้มมากในราคาที่ จ่ายไปนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้ง รายละเอียดไว้ในคลิปนะคะ ในใต้คลิปนี้นะคะ เดี๋ยว
บุฟเฟ่ต์มีเวลาสี่ชั่วโมง
ใช่ค่ะ ก็คือ
แต่เราใช้เวลาสองชั่วโมงในการถ่ายรูปไปแล้ว
ใช่ เราสามารถทานได้ตั้งแต่ห้าโมงเย็นจนถึงสี่ทุ่มนะคะ อืม ดีมาก ตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นมาอยู่ที่บนชั้น แปดสิบสี่ แล้วนะคะ ของตึก Baiyoke Sky เราอยู่บน เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ชั้นที่เป็นพื้นหมุนๆนะคะ นี่เลยวิวกลางคืนสวยมาก
มันจะเลื่อนไปรอบๆเองใช่ไหมครับ
ใช่ ก็คือว่าเรายืนอยู่เฉยๆแล้วเขาก็จะเลื่อนไปรอบๆให้เองค่ะ สวยมาก วันนี้ก็สนุกมากค่ะ
สนุกมากเนาะ
ถือว่าคุ้มกับราคาที่ได้
นี่เรากลับมาอยู่ที่ห้องพักแล้ว
ใช่ ตอนนี้เรากลับมาอยู่ที่ห้องพักกันแล้วค่ะ วิวกลางคืนห้องพักเราก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ
เป็นพาโนรามาเลยเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ห้องที่เราพักก็คือห้องพาโนรามาสวีทนะคะ
สวยมากๆครับห้องนี้
อืม ใช่ใช่
ก็มองเห็นรอบเลยแล้วก็ เป็นวิวถนนด้วยนะ
ใช่ สวยมากกลางคืนสวยมาก
สวยมาก
กลางวันว่าสวยแล้วกลางคืนคือสวยมากนะคะ แล้วก็ อาหารให้กี่คะแนนวันเนี้ย
อ๋อวันนี้เราไปกินข้าวกันมาเมื่อตอนเย็นเมื่อสักครู่นี้
ใช่
ก็คือบุฟเฟ่ต์เขาเปิดตั้งแต่ห้าโมงเย็นจนถึงสี่ทุ่ม
ห้าโมงเย็นใช่ถึงสี่ทุ่มครัวปิดสามทุ่ม เราสามารถนั่งได้ยาวเลย
อาหาร อร่อยมากหลายอย่างครับ แล้วก็เป็นบุฟเฟ่ต์จริงๆคือไม่กักเลยคุณทานได้ทานเลยแต่อย่าว่าเอามาเยอะนะ
อืม
ก็คือ
ใช่ใช่
เอามาในปริมาณที่เหมาะสมครับ
อืม
ก็เมนูทุกอย่างก็จะมีที่เราชอบกันก็คือ ก๋วยเตี๋ยวเนาะก๋วยเตี๋ยวอร่อย
ก๋วยเตี๋ยวอร่อยก๋วยเตี๋ยวอร่อยมาก
อ่า กุ้งเผาคุ้มมาก
กุ้งเผา ใครมาต้องอย่าพลาดกุ้งเผาเพราะว่ากุ้งเผาน้ำจิ้มเขาอร่อยมาก
นะคุ้มมากครับ
อร่อยมากจริงๆน้ำจิ้มอร่อย
อ่า อร่อยมากแล้วก็มีขนมหวานก็เค้กอร่อยมากใช่ไหม
อ อร่อย อร่อย
แล้วก็มีน้ำน้ำก็มีสารพัดน้ำมาก
ใช่พวกเครื่องดื่มก็คือมีทั้ง soft drink แล้วก็มีพวกน้ำผลไม้ แล้วก็ชานมไข่มุกก็มีค่ะ
โอ้ที่นี่สวยมากครับก็
อืม
สวยมากจริงๆอ่ะนี่คิดว่าที่นี่ประเทศไทยเลยก็คือสวยมาก
สวย ใช่ใช่ ที่ที่เรา ไปนั่งทานอาหารวันนี้นะคะ เป็นชั้น แปดสิบเอ็ด โซน outdoor นะคะเป็น
อ่า
private zone ก็คือ ใครที่อยากได้วิวสวยๆ ใครชอบถ่ายรูปคือแนะนำเลยว่า อ่า มุมเนี้ยคือต้องไป เพราะว่าตอนที่เราไปถ่าย ตอนที่เราไปนั่งกินข้าว คือมีช่วงพระอาทิตย์ตกอะคือสวยมาก เป็นช่วงแสงสุดท้ายคือมันสวยมาก คือคือฟ้ามันเป็นสีส้มหมดเลยอะ สวยสวยแนะนำเลยค่ะ
สวยมากครับ
ใครชอบถ่ายรูปคือ
โซน W ครับ
ต้องไม่พลาด
ก็คือ W เรานั่งตรงโต๊ะ W สองนะสองหรือสามได้ประมาณนี้
อืม สอง สอง
ก็คือวิวสวย ถ้าอยากได้เป็นพระอาทิตย์ตกนะครับ ก็คือว่าโซนนี้เลย
ใช่ สวยมาก
แล้วเรื่องพนักงานบริการเป็นไงบ้าง
ดีมากค่ะ พนักงานบริการดีดูแลดีมากค่ะแนะนำเลย
ชื่นชม คุณนุสลาน้องกวางนะครับ อยู่แผนกนั้นก็คือดูแลเราสองคนได้
ใช่ ได้ดีมาก
ดีมากๆนะครับ ก็ขอบคุณนะที่นี้ด้วย
ใช่ค่ะ
น้องน่ารักมากๆครับ พูดคุยเป็นกันเองแล้วก็แนะนำสถานที่ได้ดีมากๆครับ
ใช่ ก็คือเขาก็จะบอกว่าที่ คือคือเราก็ไม่เคยมาที่นี่ เขาก็จะบอกว่าที่อ่าแต่ละชั้นอะไรยังไงบ้างอะนะคะ
ใช่ครับ
สิ่งที่ห้ามพลาดเลยคือชั้นแปดสิบสี่
อ่าเราก็พอเราทานข้าวกันเสร็จแล้วเราก็เลยย่อยขึ้นไปข้างบนครับ
อืม
ชั้น แปดสิบสี่ เป็นจุดชมวิว
ใช่ จุดชมวิวมุมสูงที่สุดเลย
ก็เป็นเหมือนทางเดินครับ ที่แบบไม่ต้องเดินอ่ะ มันเลื่อนไปเองหมุนรอบๆรอบๆรอ่บๆก็จะเป็นพาโนรามาครับ
ใช
ก็คือหมุนรอบตัวเอง สามร้อยหกสิบ องศา
อืม
ก็จะเห็นวิวรอบกรุงเทพทั้งหมด
สวยมากเนาะ กลางคืนสวยมาก
สวยงามแปลกตามาก แต่วันนี้โชคดี ตอนบ่ายเรามาเราคิดว่าเราแย่แล้วเพราะว่าฝนตก
ใช่
เราคิดว่าวันนี้เราแย่แน่เลย แต่ว่ามันทำให้ฟ้าเนี่ยครับเคลียร์วันนี้เราสามารถมองเห็นวิวกรุงเทพได้แบบชัดเจน
ได้ใช่ แล้วก็ได้เห็นพระอาทิตย์ตกด้วย
เพราะโชคดี ตอนเย็นฝนไม่ตก
อืม ตอนนี้ก็คือยังไม่ตกก็คือโชคดีมาก เพราะว่านั่งนั่งโซน outdoor นะคะ อย่างที่บอก เราได้เห็นพระอาทิตย์แบบตกสวยมาก นั่งดูพระอาทิตย์ตกจนแบบ เออ ต้องเรียกคนข้างๆมาดู <laughs> นั่งดูพระอาทิตย์ตกไหม มันสวยมาก เพราะว่าพระอาทิตย์ดวงใหญ่มากเลยนะคะ
ครับก็ถ้าใครมาเนี่ยก็เดินให้คุ้มครับ แปดสี่ แปดสาม แปดหนึ่ง
อืม
แปดหนึ่ง แปดสอง เป็นร้านอาหารเหมือนกัน
ใช่ค่ะ เป็น เป็น เป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ
แต่ถ้าอยากเป็นโซน outdoor ต้องเป็น แปดหนึ่ง
outdoor ใช่ค่ะ ถ้าเป็น outdoor ต้องแปดสิบเอ็ด
ต้องเป็นแปดหนึ่ง ครับผม
ก็เดี๋ยวเรายังเหลือพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้เราจะเป็นอาหารเช้า เป็น เป็นอาหารเช้าบุฟเฟ่ต์เหมือนเดิม เดี๋ยวเราไปดูกันว่ารายอาหารมีอะไรบ้างนะคะ คืนนี้เราไม่ไหวแล้ว เราไปทั้งกินทั้งดื่มกันมานะคะ ชั้นที่ แปดสิบสาม ก็ไปดื่มมาได้ดื่มฟรีด้วย ราคานี้คุ้มมาก
คุ้มมาก
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ ก็เป็นเมนูอาหารเช้า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอาหารเช้ามีอะไรกันบ้างนะคะ
ครับผมขอตัวพักผ่อนกันก่อนครับ บ๊ายบาย
สวัสดีตอนเช้าค่ะเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะคะ ก็บรรยากาศในห้องเราคือสวยมาก เพราะว่าตรงกับพระอาทิตย์ขึ้นพอดีเลย นี่สวย เมื่อคืนพี่หมีตื่นมาตอนตีสามมาถ่ายรูปวิวเมือง นี่สวยไหมคะ ก็เดี๋ยวเช้านี้นะคะ เราจะไปทานข้าวนะคะ เป็นบุฟเฟ่เหมือนเดิม เป็นบุฟเฟ่อาหารเช้านะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูว่ารายอาหารเช้าที่เนี่ยค่ะ เขามีอะไรกันบ้าง ไปกันเลยค่ะ
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.
เช้านี้นะคะเราก็มาทานข้าวนะคะ เป็นบุฟเฟ่อาอาหารเช้าค่ะ คือเมนูมีเขามีให้เลือกเยอะมากเลยนะ แล้วก็มีอาหารวีแกนด้วยนะคะสำหรับคนที่ทานวีแกนเขาก็มีโซนที่แยกไว้เลยนะคะ เป็นเป็นเป็นวีแกนนะคะ อันนี้ก็เป็นเหมือนเป็นน้ำปั่น อ่าแบบวีแกนนะคะ เราก็ลองเอามาชิม เดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูกันค่ะว่าอาหารเขามีอะไรกันบ้างนะคะ ปาท่องโก๋อร่อยมาก จิ้มกับสังขยานะคะ อืม Thank you. อร่อยมาก มีความรู้สึกว่า เนื้อเยอะแป้งน้อยนะคะ อันนี้อร่อย แล้วขอปิดคลิปนะคะ การพักผ่อนแล้วก็กินบุฟเฟ่ที่ตึกใบหยกนะคะ ฝากอย่าลืมติดตามเพจ Hazel Eye อย่าลืมติดตาม YouTube ด้วยนะคะ ฝากติดตามครั้งหน้าว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ
And I pray, all I need are some better days.